ท้องฟ้าแสนจะกว้างใหญ่หนทางยังคงยาวไกล แล้วเธอนั้นก็เดินจากไป เหลือเพียงเราที่ต้องหาวันเวลาที่แสนเลือนลางได้กลับคืนมาเงียบเหงาอ้างว้างอย่างเคย สุดท้ายเรื่องราวว่างเปล่าในใจ ต้องเจอ ต้องเป็น แล้วจะเห็นใช่ไหมต้องไปยังอยู่ห่างไกลแล้วตัวเธอก็จากไป สายตาพลันสว่างขึ้นมา ฝนโปรยปลายและผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมาย้ำเตือนให้ฉันจำเอาไว้ทุกเวลาที่เธอที่เธอแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับวันวานยังหวานอยู่ ไม่ได้เจอกันแป๊บเดียวนั่นเองนะครับ น้องวินก็กลายเป็นนักร้องนำของวงดนตรีอีกซะแล้ว แนะนำเลยแล้วกันว่าใครเป็นใครบ้าง
นี่ก็นี่ต่อครับเป็นมือกีตาร์ครับ
นี่ต่อนะฮะ
นี่ปอ
ต่อมือกีปอ
มือเบสครับ
มือเบสนะฮะ
แล้วก็ลิศครับเป็นนักร้องคู่กับวินครับ
อืม
แล้วก็ แวมครับเป็นมือกีตาร์เหมือนกันครับ แล้วก็ต่างเป็นมือกลองครับ
โอ้ชื่อชื่อวงอะไรฮะ วงนี้
ชื่อวง ChordBlood ครับ
คอร์ดหลักนะฮะ
มีที่มาครับมีที่มาคือชื่อ
ยังไง
ChordBlood ก็คือมาจากมือกีตาร์ครับ
มือกีตาร์
กีตาร์ครับ
กีตาร์คนไหนหลายต้าเหลือเกิน
ไม่เราต้องลองแปลดูครับ แปลว่า
กีตาร์คือคุณแวม
แวม
ใช่ครับคำว่าคอร์ด
หัวหน้าวง
blood เนี่ยต้องแปลเป็นภาษาไทยครับ
ว่า
นะฮะ
คอร์ดก็แปลว่าคอร์ดใช่ไหมครับ blood แปลว่าเลือด
โอ้โห
เลือดขอดครับ
แน่สิ
เลือดขอดแวมก็เป็นเส้นเลือดขอด
เส้นเลือดขอดเหรอ
ไหนเส้นเลือดขอด
ทำไมถึงเส้นเลือดขอด คืออะไรคุณ
เส้นเลือดขอดครับ
โอ้เป็นอย่างนี้โอ้แต่ลักษณะเดียวกับป๋านะ เพราะว่าป๋าเป็นที่ตามลำตัว เนี่ยจะเปิดให้ดูมี
ไม่ไม่
อยากดูขึ้นมาเชียวนะอืมน้องแวมไพร์ตกลงตกลงเป็นวงสมัยเรียนหนังสือ
อย่าเลย
ครับ
เรียนที่ไหนฮะ
สาธิตมจวประสานมิตรครับ
อ่า
อ่ะจบประสานมิตรเนี่ยเหรอ
จบมหาวิทยาลัย
ประสานมิตร
ใช่
ใช่ไหมนี่ตอนรุ่นที่พี่เขาเรียนพวกนี้โอ้ยัง
ทัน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 
ประถมมั้งฮะ
ทัน
นี่ไม่ขนาดนั้นใช่ไหมไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเออ
ไม่ขนาดนั้นถามเพื่อนๆถามเพื่อนๆดีกว่าว่าเพื่อนๆในวงทุกคนทำไมถึงเลือกให้วินเป็นนักร้อง
ครับ
คือประเด็นตอนแรกร้องกันอยู่ประมาณนี้ครับก็หนีเสร็จปุ๊บร้องไปร้องมามันไม่มีคนกรี๊ดสักทีครับ
ฮะ ฮะ อ๋อเลยจริง
ร้องยังไงก็ไม่มีคนกรี๊ดสักทีก็เลยเผอิญมีเพื่อนหน้าตาดี
จริงเหรอ ฮะ
อ่าเขาก็ก็ก็เลยเรียก
เจเนวินเนี่ย
นี่เลยครับ เรียกมาพอปุ๊บเพื่อนปุ๊บทุกคนก็จะดับเหมือนแดนเซอร์อยู่ข้างล่างเหมือนเป็น
อ๋อ
backup ข้างหลังนะครับแล้วก็เขาก็ร้องอยู่คนเดียว
กลายเป็น backup ไปเลยครับ
แต่ปรากฏร้องจริงโดนโหครับเพี้ยนเพี้ยนแหละ
นี่พี่อ้อมจะบอกว่าเพื่อนๆนี่เพิ่งมาไว้ทรงผมยาวๆนี่ตอนเรียนระดับมหาวิทยาลัยเดี๋ยวจะให้ดูหลักฐานว่านี่นะจริงๆแล้วเพื่อนๆนี่นะเขาแบบต้องตัดผมทรงนักเรียนทรงอะไรกันนะ แต่คุณวินนี่ผมยาวอยู่คนเดียว
ทำไมคะ
เพื่อนถึงกับทนไม่ได้ เขียนไว้ในแบบเหมือนแบบสมุดโรงเรียนน่ะหนังสือของโรงเรียนน่ะ
อ๋อ
ว่า เขาเรียกอะไรนะ friendship อะไรอย่างงี้ป่ะ
เห็นทาวินไหม
ไม่ได้ ไม่ใช่
ฮะ
เฮ้ยเหมือนนะเนี่ยไม่ใช่ครับผิดครับ
อีกคนหนึ่ง
หน้านี้ครับ
หน้าโน้นครับหน้าโน้นอ่าหน้านี้หน้านี้หน้านี้
อ๋อหน้านี้ นี่ทาวินเนี่ย
เออโห
หน้าตาเหมือน
รอไหมครับรอไหมครับ
ลิปกับออยนะเพื่อนเพื่อนเขียนว่านะ วินมักจะพูดถึงทรงผมของตัวเองบ่อยๆ เพราะการที่วินได้เป็นพิธีกรทำให้วินขอไว้ผมยาวจากฝ่ายปกครองได้ มีเพื่อนนี่อ่านเสียงอารมณ์อารมณ์ของเพื่อนเขาด้วยนะ วินเนี่ยมักจะฟ้องอาจารย์บ่อยๆว่าเพื่อนเขานู่นเนี่ยผมยาว
โอ้ไม่ขนาดนั้น
เพื่อนเพื่อนๆอยากให้วินหยุดพูดสักทีแต่มันก็ไม่หยุด
คือตอนนั้นเป็นช่วงที่เรียนรอดอจบแล้วครับมันก็ไว้ผมยาวได้อ่า
ดูอาร์มสิ หน้าอาร์มจะเครียดแค้นเพราะต้องมาอยู่หน้าเดียวกับวิน เคยแบบรู้ไหมว่าเพื่อนเขาอยากจะให้หยุดพูดว่าใครใครเคยโดนอาจารย์ฟ้องมั้ง
ก็รู้ครับ
ก็จริงๆกับเพื่อนทุกคนแหละครับ
เหรอ
ฮะ
นี่เป็นความภูมิใจของเขาเนี่ย
เขาเขาภูมิใจมากครับภูมิใจมาก
หลายคนเลยครับ
มีใครบ้าง
ใครเคยโดนว่าโอ้ยหลายคนเลยครับนี่ก็โดนครับนี่ก็โดนครับ โอ้
คือมันสะใจที่เหมือนกับว่าจานเขาผมยาวเนี่ยดูดิเนี่ยผิดเนี่ยนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่
อืม
เออ
เราแต่เราไม่โดนอ่าใช่ไหม
แต่ว่าตัวเองรอดนะฮะ
นี่พูดถึงความฮอตไม่ได้แค่อยู่ที่โรงเรียนนะฮะเขาบอกว่าคุณวินนี่ได้ข่าวว่าไปนอกโรงเรียนนี่ก็ฮอตเหมือนกันนะ
อืม
ใช่ไหมสาวๆนี่ถึงกรี๊ดเลยฮะ
ใช่ โอ้แน่นอนครับ
เล่าเล่าให้ฟังหน่อยคุณฤทธิ์
ก็ประมาณตอนนั้นคือลิศกับวินไปสยามครับตอนอยู่มัธยมปุ๊บตอนนั้นไปเรียนพิเศษเสร็จก็เดินเดินอยู่ก็มีเด็กรุ่นรุ่นน้องหรือคงเป็นเด็กกว่า
ครับ ฮะ
เดินเอาตุ๊กตาเอ้ยไม่ใช่เอาอะไรนะหมอนรูปหัวใจ
เฮ้ย พูดเร็วๆจะเอาอะไร เฮ้ยคุณจะไปวักช่วงนี้ผ่านไปเลยเหรอเฮ้ย มันคิดมาเลยนะเนี่ย
เอาหมอนรูปหัวใจมาให้
เอ อเออ อุ้ยตายแล้วเหงื่อแตกเลย เอาตอนนั้นเขาเป็นดาราไปแล้วยัง
อยากยัง
ตอนนั้นยังยัง
โอ้หน้าหวานเฉย
หน้าเขาหล่อไปแล้วครับ
ด้วยด้วยความที่เป็นน้องพี่ตาใช่ไหมครับแล้วช่วงนั้นพี่ตากำลังออกเทปอยู่พอดีครับ
ๆฮะ โอ
ก็เลยคนเป็นที่รู้จักครับ
อื้
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราหน้าตาดีอะไรเป็นน้องพี่ตา
ม
ก็มีบ้างครับ
อืม
บอกแล้วไงครับว่าภูมิใจครับภูมิใจ ภูมิใจครับภูมิใจ จริงหน้าหล่อๆครับ เมื่อก่อนก็ไม่อย่างนี้หรอกครับใช่ไหมครับ
อ๋อเหรอ
เมื่อก่อนเขาแบบดัดฟันด้วยครับ แล้วใส่แว่นอย่างเงี้ยครับตัวผอมๆแบบเดินหลังค่อมๆนะครับ
อืม คุณรู้สึกว่าหน้าเขาเหมือนอะไร
เหมือนคล้ายๆจิ้งจกอะครับ
อ่า
คือคือแต่ก่อนเนี่ยวินผอมกว่านี้ครับ แล้วก็ตัวเล็กกว่านี้อะไร
หัวคุย
อ๋อแสดงว่าตอนตอนเขาเด็กๆ เรารู้สึกว่าเขาไม่หล่อใช่ไหม
ก็เลยทำให้แบบเพื่อนๆคิดว่าแบบเออหน้าอย่างเราก็อาจจะหล่อได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ่า
สักวันหนึ่งเราจะหล่อ
สักวันหนึ่งเราจะหล่อสักวันหนึ่งเราจะหล่อเนี่ยคิดเหมือนคิดเหมือนป่านะ
สักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่งสักวันหนึ่งสักวันหนึ่ง
ตอนนี้ก็แฉกันมาแบบว่าชงอิจฉากันไปพอสมควรแล้วมาถามเรื่องความรู้สึกประทับใจบ้างดีกว่า
ฮะ อืม
ประทับใจอะไรบ้างในเพื่อนคนนี้ในวิน
เรียนเก่งอะครับ เรียนเก่งมาก
อืม
แล้วก็คือเขาไม่ต้องพยายามอะไรไม่ต้องเรียนในห้องแต่ว่ากลับไปที่บ้านนี่อ่านหนังสือแป๊บเดียว
ชมหรือด่าเนี่ยชมหรือด่า
เขาให้ประทับใจ
ไม่ต้องพยายามเลย
ไม่ต้องพยายามครับ
แสดงว่าหัวเขาไบรท์อย่าง
สุด
ครับเหมือน
เงี้ยเหรอ
ยอด
เป็นคนที่ผมสังเกตนะครับ
อ๋อ
พวกที่แบบเด็กเรียนเก่งๆเงี้ยครับเขาจะจะไม่ค่อยไม่ค่อยมาสอนคนอื่นนะครับเหมือนเขาจะเห็นแก่ตัวแบ่บอ่านอ่านหนังสือของเขาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยครับแบบงกความรู้เงี้ยฮะ
อ่ะ อาอืมอืม ครับ อืม
แต่ว่าวินไม่ใช่ครับ
เพื่อแผ่เพื่อนฝูง
ก็นิสัยดีก็บอกไปสิ
คือเป็นคนที่
อ่า
อะไรอย่างนั้นครับ
เพื่อนไม่รู้เรื่อง
ช่วย ช่วยติว
ช่วยติว
หรือช่วยให้ลอกเอาให้แน่
ติว
ก็รวมๆกันแล้วกันครับ
ก็โอ้โห
ช่วยติว
คนในบ้านจะโอ้โห
ไม่แต่แต่เดี๋ยวขอพูดหน่อยครับ
ฮะ
คือไม่ใช่แค่ว่าเราไม่เรียนแล้วแล้วเราไม่อ่านหนังสือแล้วเราสอบได้นะครับคือจริงๆแล้ววินไม่เรียนในห้องเรียนเนี่ยแต่กลับบ้านวินก็อ่านหนังสือนะครับ
อ่า เอา
คือวินเชื่อว่ามันมันไม่มีอะไรได้มาเฉยๆครับคือเราต้องอ่านหนังสือต้องพยายามถึงจะได้เกรดดีออกมาอะไรเงี้ย
อืม ครับ หล่อๆอย่างเงี้ยนะ แล้วจริงๆเขาคนที่สนิทกับเขาเนี่ยพวกเพื่อนเพื่อนผู้หญิงอะไรเขาสวยๆหลายคนนะ
ใช่ครับก็
อย่างแพนเค้กอะไรเงี้ยเราเคยแบบเฮ้ย
อ๋อ
เคยมีแบบว่าไปเฮ้ยวินแนะนำเรามั่งดีวะอะไรเงี้ย
มันก็ก็เป็นความคิดนะครับคือ
โอ้ คือคือคิดอยู่ใช่ไหม
ก็ก็ก็คิดเพื่อนๆก็คิดแหละครับเพื่อนว่าเออเพื่อนเพื่อนเขามีแบบคนรู้จักสวยอย่างเงี้ยครับเออก็แบบเราก็อยากรู้จักบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอา อืม ในวงการชอบคนไหนที่สุดที่เล่นกับวิน แสดงกับวิน
โอ้โห ชอบเลยครับ
อืม
ก็จริง ๆ ก็หลายคนนะครับ
นู่
หลายคนอยู่ครับ
สบายเราหล่อเลือกได้อยู่แล้ว
อ๋อ
ไอ้บอกเฮ้ยอย่าลืมติดต่อให้เพื่อนบ้างนะ
ได้
โอเคอ่ะ
แล้วเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ นะคะ น้อง ๆ ที่มาร่วมกันย้อนวันวานนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
แต่วินยังอยู่
คุณวินยังอยู่นะ คุณวินยังอยู่พูดคุยกับเรานะครับ
คุณวินยังอยู่
วันนี้มีเรื่องเยอะเลยเรื่องราวของน้องวินนะครับ ใครๆก็อยากรู้ทั้งนั้นเลย พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับวันๆยังหวานอยู่ครับ สู่รายการของเรานะครับวันวานยังหวานอยู่ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับพูดถึงวันวานที่สนุกสนุกมันๆของน้องวินไปแล้วนะฮะก็จะเป็นช่วงของเอ่อวงดนตรีเรื่องของเพื่อนแต่ถ้าจะให้นึกถึงวันวานหวานหวานๆบ้าง
ค่ะ วัยรุ่นวัยรุ่น
ครับ
หวานหวานๆของคุณวิน นึกถึงวันวานเรื่องอะไร
ก็คงเป็นเรื่องครอบครัวนะครับ
โอ้อันนี้
เป็นเรื่อง
ก็
หวาน
ครอบครัว
ใช่ครับอย่างวินเนี่ยเป็นลูกคนเล็กใช่ไหมครับ ก็จะเป็นที่เอ็นดูของพี่ๆน้องๆ
ฮะ ครับ
คือโดนโดนพี่แกล้งเอาง่ายๆเลยก็คือโดนแกล้งตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเกิดว่าพูดถึงครอบครัวเราเชิญเลยดีไหมป่าขอเชิญมาพูดคุยกันเลยนะคะ
เออ
ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ของน้องวินค่ะ
พ่อชอบจังหวะนี้นี่คือแมมโบ แม่ชอบจังหวะเบา เอาแค่ slow น้องฉันวัยรุ่นเฮวจังหวะเร็วแบบดิสโก้พี่ชายคนโต
สวัสดีครับสวัสดีครับ พ่อเชิญครับแม่เชิญครับและนี่พี่สาวพี่แอนเดี๋ยวถามน้องวินนิดหนึ่งคุณพ่อคุณแม่คนไหนดุกว่ากันครับ
เป็นคุณพ่อที่ที่ดุกว่าครับอืมคือตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่ก็คอยคอยอบรมสั่งสอนใช่ไหมครับพอเราโตขึ้นเนี่ยเริ่มเอาไม่อยู่แล้วเพราะเราเป็นวัยรุ่นใช่ไหมครับก็ต้องให้คุณพ่อซึ่งดุกว่ามาจัดการครับแต่แต่คุณพ่อเขาจะดุมีเหตุผลครับ
อืม ครับ อืม อืม
คือ
ครับแสดงว่าคุณแม่ดุไม่มีเหตุผลเหรอฮะ
เวลาดุเขา ไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะคือคุณแม่เขาจะดุแล้วก็แบบตีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คุณพ่อเวลาดุเนี่ยเขาจะบอกกันว่าตีเพราะว่าอะไร
อ๋อครับ เอา
แบบเราทำผิดอะไรแล้วแบบว่าทำไมถึงต้องดุแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับ เมื่อกี้น้องวินเขาบอกว่า โดนพี่ๆแกล้งบ่อยอ้าวพี่สาวนั่งอยู่ตรงนี้พอดีเลย
ค่ะ วันนี้มาหนึ่งพี่
พี่แอนแกล้งน้องมั้งหรือเปล่า
แอนไม่ค่อยแกล้งค่ะแอนยอมน้อง แต่ว่าพี่ชายสองคนนะคะแกล้ง
พี่แอนนี่โดนวินแกล้งครับ
ใช่
คือพอพี่ชายมาแกล้งวิน
อ้าว
วินก็แกล้งพี่แอนนะ
เดี๋ยวขออนุญาตเรียงลำดับลูกของคุณพ่อหน่อยนะฮะ
อ่ะครับ
คนแรก
พี่โน่
คนแรกก็โน่
คุณโน่
ครับ
ต่อไปคุณ
ต่อไปก็ต้า
ต้า อ๋อลองลงมา
ครับ
แล้วก็มาคุณแอน
ต้า แล้วก็แอน
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ถ้าเป็นคุณ
แล้วก็
ครับ
สุดท้ายอ่ะมาถามคุณแอนตรงนี้ส่วนใหญ่ยอมน้องน้อง
ค่ะ
ค่ะ
แกล้งน้องแกล้งอะไรเราบ้างครับ
โอ้ยสารพัดอะค่ะ ทุกอย่าง
โอ้โห เช่น เช่น
เมื่อก่อนแอนจะเป็นคนไม่ชอบนอนคนเดียวนะคะ
ครับ
อ่า
ชอบอยู่กับน้องติดน้อง
อ๋อติดน้องติดน้องหรือกลัวผี
นอนห้องเดียว
อ่า
เอาให้แน่แยก
กลัวกลัวผี แอนไม่ชอบนอนคนเดียวค่ะ
ใช่
ติดน้องไปนะ
ติดน้องโดนน้อง
ใช่
ครับ
แล้วโดนน้องแกล้ง
เขาก็แบบเหมือนเขาก็อยู่ช่วงที่กำลังโตไงคะ
ฮะ
เขาก็แบบอยากอยู่คนเดียว
ฮะเขา
อืม
ก็
แกล้งอะไรเขาแกล้งอะไร
เอาขามาถีบสารพัด
อุ้ยเดี๋ยวคุณ
ไม่คือ
เอาขาเคลียร์กันขาเคลียร์
คือวินคือวินน่ะชอบอยู่ในห้องคนเดียวใช่ไหมครับ
เคลียร์นะ
แล้วเขาก็ชอบแบบเข้ามาเคาะห้องแล้วเปิดเข้ามาแล้วก็แบบไม่ยอมออกไปนอนห้องตัวเองครับผมก็ทำอะไรมันก็พยายามถีบออกนอกห้องนะ
ฮะ อ๋อ อ๋อโอ้โห
แล้วพี่แอน
นี่คุณแม่ถึง
ใช่
ท่านยัง
ทำอย่างนี้กันเหรอ
อ๋อ
ครับ
เพิ่งรู้ใช่ไหมฮะอ๋อคุณแม่เพิ่งรู้อ๋ออ๋อแต่เขาบอ
อ๋อเพิ่งรู้
อ่าแย่ละ
กว่า สนิทกับพี่สาวสุด ๆ เลยคุณวินนี่
ครับ
มีอะไรนี่เรียกว่าบอกบอกมาเลยพบเดี๋ยววินจัดการให้หมดเลย นอกจากเรื่องเดียวเรื่องอะไรครับคุณแอนครับ
เงินค่ะ
อ่าเรื่อง
อ้าวไม่สิทำไมเรา
เรื่องเงิน
ถูกปะ
ปัญหามัน
น้องวินเขาตอนนี้ทำงานมีรายได้เยอะแยะเลยนะ
เขาเรียกว่าเป็นคนมัธยัสถ์
มัธยัสถ์
ไม่อย่างวินเนี่ยเรียกว่าประหยัดครับ
ประหยัด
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 เอาวิธีการของเขาคือยังไงบ้าง
ประหยัดถึงขั้นไหนคะพี่แอน
เป็นคนเก็บเงินตลอดอะค่ะคือ
ครับ
เวลาที่ได้เงินค่าขนมมาเนี่ย วินเขาจะแบ่งส่วนว่าวันนี้จะต้องใช้เท่านี้เท่านี้
ฮะ
ถ้าวันอื่นวันวันแรกใช้เยอะกว่าที่เป็นจริง
ฮะ
วันหนึ่งก็ต้องแบบว่าวันถัดมาก็ต้องบริหารเงินต้องใช้น้อยกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เกิดจากคุณแม่คุณแม่เป็นคนสอนให้ให้เราเก็บเงินครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อส่วนใหญ่คุณแม่ก็จะบริหารเงินอย่างนี้แหละครับ
อ๋อ
อ่าคุณแม่สอนเก็บเงินนะเขาผมสอนใช้เงิน
คุณพ่อฮะ อ๋อเหรอฮะ
อ๋อคุณพ่อสอนใช้
อย่างอย่างสมมติได้ค่าขนมวันหนึ่งวันเท่าไหร่ฮะที่คุณได้
ตอนมัธยมก็แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาทโอ้
ครับ
โอ้ยขอแปดสิบบาทได้เหรอ
แล้วคุณบริหารเงินยังไง
ก็จะเป็นเอ่อสี่สิบก็ค่ากินครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ยี่สิบก็เป็นค่าเดินทาง
ครับ
ยี่สิบก็คือเก็บไว้
อ
ครับ อืมืก็เผื่อว่าเราอยากจะได้ของอะไรใช่ไหมครับ
ม
ก็เราก็หารครึ่งกับคุณแม่บอกแม่อยากได้ของชิ้นนี้แล้วก็มีเงินเก็บมาส่วนหนึ่งแล้วก็คุณแม่ก็ออกให้ส่วนหนึ่ง
ช่วยจ่าย
โอ้เอ๊ะคุณแอนผมบอกว่าตามประวัติน้องวินของเราเนี่ย
ครับ
แอบแคะกระปุกของคุณด้วยเหรอครับ
ค่ะ
ตาย
มัน
คือ
เหมือนน้องชาย
มันเกิดกันเกิดเพราะอะไร
คือเรื่องงบของวินนี่
โอ้โหอ่าครับครับครับยังไงครับ
ขึ้นชื่อ ขึ้นชื่อ คือใคร
เอ้ยวันนี้พูดดีๆนะแฟนคลับเข้ามาทั้งวงเลยนะ
ใครใครยืมเงินเขาไม่ได้เลยนะ
จริงหรือเปล่าฮะ
คือเขาจะทวงแบบว่า สมมติว่าแอนยืมเงินเขาอ่ะร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ
เอาวินขอยืมเงินหน่อยสิร้อยหนึ่งจริงเหรอพี่แอนแล้วก็หยิบมือถือมาแล้วก็
อ่า
to do list พี่แอน priority number one พี่แอนหนึ่งร้อยบาท
จดอย่างนั้นเลยเหรอฮะ เอ๊ะคุณพ่อฮะอันนี้นิสัยลักษณะคล้ายใครฮะ
ผมผมไม่ได้สอนนะ
อ่า อ่ายังไงฮะ อ๋ออันนี้ไม่ได้สอน แล้วจดไว้เลย memory ไว้เลย
ค่ะแล้วหลังจากนั้นเจอหน้ากันทุกวันก็ทวงทุกครั้ง
ฮะ ทุกครั้งที่เจอ
ค่ะ
สุดยอด
โอ้นี่ยิ่งกว่ามาเฟียอีกแล้วเนี่ยนะฮะ
ไม่คือ
มีขึ้นดอกไหมมีขึ้นดอกไหม
ไม่มีอย่างน้อยอย่างดีไม่ขึ้นดอก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ่ะอ่ะตกลงคุณจะแก้ตัวว่าไง
คือจริง ๆเนี่ยเราคือเป็นเชิงแกล้งเชิงทวงครับ
อ๋อ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อ่า ถ้าเรา ใช่แต่ก็ขอแบบได้พูดแบบสะใจอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ขอสร้างความรำคาญให้
แล้วแล้วเนี่ยบางทีไม่คืนเงินใช่ไหม
ใช่ไหมครับ อ่า
ฮะ
เขายึดตู้เซฟเลยเนี่ย
ยังไงฮะพ่อฮะ
ให้ต้องให้แอนเล่าเนี่ย
ยึดยึดยังไงยึด
ยึดเลยค่ะ คือตู้เซฟปกติจะมีรหัสใช่ไหมคะ รหัสสี่ตัว
ครับ ครับ
วินเนี่ยจะเข้าห้องแอนแบบมาวันละสิบห้านาที คือลอง ลอง
วันละสิบห้านาที
ลองกดด
อ๋อ
ู
ลองกดรหัส
จนมันล็อก
กดรหัส
แล้วก็อะพอล็อกแล้วก็ไป แล้วก็วันรุ่งขึ้นมาใหม่
อ๋อ มาเพื่อทลายเซฟเรา
จนทลายได้
เอ๊ะดูจากหนังเรื่องอะไร โอเชียนอีเลฟเว่นอะไรพวกนี้หรือเปล่าหรือว่าไงคุณ
กดรหัสเซฟ
มันได้วันละห้าครั้งครับ อ่าใช่ไหมครับถ้าผิดก็ต้องรอ
อ๋อห้าผิดก็โหสุดยอด
ได้วันละห้าครั้ง
อ่าเราก็มั่วไปเรื่อยครับ มั่วไปมั่วมาก็ออก อ่ายึดเซฟยึดเซฟเลย
ไม่ได้เลย
นี่ก็มีอีกป๋าเขาบอกว่าชวนแอนเนี่ยออกไปทานข้าวข้างนอก
นี่อีกแล้วฮะ
อืม
บอกว่าเดี๋ยววินเลี้ยงเอง
อ๋อ
ออกไปปุ๊บกินข้าวเสร็จอิ่มเรียบร้อยไงไม่รู้ไปขอเงินแอนเขาอีก
อ้าว
จริงหรือเปล่า
คือเรื่องนี้เป็นยังไงฮะคุณแอน
อ๋ออันนี้
เล่าให้ฟังได้ไหม
เรื่องนี้คือจริงๆแล้ววันนั้นเป็นวันพ่อนะคะ
ครับ
อืม
แล้วคือวินเนี่ยเขา